ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนดูของช่อง RBYT กันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ จะมาทำตามสัญญานะครับ ก็คือครบเป้าหมายไลค์แล้วเกินไปเยอะเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณคนดูที่ติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ มาทำตามสัญญานะครับ ก็คือจะมาแจกรหัสของเพื่อนนะครับ
Okay.
เป็นการแกล้งเพื่อนโดยเพื่อนไม่รู้ตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้คลิปเป็นการเสียเวลานะครับ โอเคเดี๋ยวคุณผู้ชมไปรับชมกันได้เลยนะครับ
Yes.
เดี๋ยวลองฝั่งนี้บ้าง มันรู้สึกว่ามันยากกว่าเดิมนะ
All time ตรงนี้นะ
นี่นะครับ นี่นะครับก็จะได้มาครับ
นั่นแหละ ก็ ให้ซูมเข้ามา
อันนี้ก็คือข้างในห้องนะครับมันก็จะมี
แล้วก็เดินตรงมาให้หน้าเราชนกับไอ้ตรง
ของฟรีนะครับเราสามารถ
view all time เนี่ยฮะตรงนี้ฮะ
เก็บได้เลยนะครับ
จุดนี้เท่านั้นนะฮะจุดอื่นทำไม่ได้นะฮะ
โดยไม่ต้องเสียตังค์ในเกมอะไรเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ
โอเค
โอเค
ก็ให้เราหันหน้าเข้ามาให้ทะลุเข้า
งั้นเดี๋ยวเราไปดู